สวัสดีครับ มาแล้วกับหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 6 เดือน 5 64 นะครับ หวยลาววันนี้ก็จะมีเลขเด่น เด่น 4 นะครับ สองตัวเจาะคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ สองตัวก็จะมี 42 นะครับ 43 45 นะครับ 46 แล้วก็ 48 นะครับผม ตัวรองก็จะมีรอง รอง 7 นะครับ สองตัวก็เจาะคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับผม สองตัวก็จะมี 73 74 นะครับ 75 นะครับผม 78 79 นะครับ สามตัวสรุปคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับ สามตัวก็จะมี 846 นะครับ 543 นะครับผม 873 แล้วก็ 597 นะครับ 597 วันที่ 64 นะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับผม สองตัว สามตัว ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ